ทักษิณแรงชัดกว่า ทักษิณแรง คือถ้าอายุเกินไปเยอะคือเวลาส่งใบสมัครอะค่ะมันมีตัวแข่งที่เป็นเด็กๆเนาะบางแล้วเดี๋ยวนี้ค่ะเด็กรุ่นใหม่อะค่ะอายุน้อยเขาอายุ32 33เนี่ยเขาเป็นหัวหน้างานกันแล้วเงี้ยค่ะบางเด็กบางคนเขาก็ไม่ได้มายนะไม่ได้ worry นะที่จะมีลูกน้องที่ อายุ เยอะกว่า แต่กับบางคนน่ะเขาก็ worry เหมือนกันว่าบางทีเอาไม่อยู่นะ คือจีเจอคนทักมาหาเยอะจะบอกว่าตอนนี้ไปดูใน Facebook ได้เลยนะ ใน Facebook ที่มันจะเป็น ไอ้กลุ่มกระทู้แนะนำอ่ะ จะเจอเยอะมากหลายคนที่เป็นเจ้าของกิจการที่เคยแบบอันนี้เรื่องพูดเรื่องเดียวกันนะไม่ได้ออกนอกเรื่องนะคือเป็นเจ้าของกิจการแล้วเขายิง ad คือเคยขายของดีแบบพีคมากๆอ่ะแล้วตอนนี้มันไม่ดีแล้วแล้วก็เขาก็กำลังจะมาเป็นพนักงานประจำอ่ะขนาดนั้นเลยนะคือจากแบบหาเงินได้แบบเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ย ก็มีคนไปถามเหมือนกันว่าทำไมถึง มันไม่มีเงินเก็บเลยล่ะเขาก็บอกว่าการวางแผนการเงินอาจจะไม่ค่อยดี นั่นแหละทีนี้เขาก็เลยอยากมาเป็นพนักงานประจำทีนี้ค่ะหลายคนนะอยากหนึ่งในอาชีพที่มันเป็นเซลล์แล้วมันได้เงินเยอะสุดอ่ะมันก็คือเซลล์ยา ดีเทลยาไงทีนี้มันจะมีคนที่กระโดดเข้ามาตรงนี้ค่ะเยอะมากแล้วจะบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะจริงเก่งนะทำยิง ad เองนำเข้าส่งของเคลียร์ภาษี อย่างจีอย่างเงี้ยแต่ก่อนจีเป็นเซลล์อ่ะขายของอย่างเดียวอ่ะพี่เป็นเซลล์ขายของอย่างเดียวอะค่ะพี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ พี่ก็ ไม่เคยส่งของไม่เคยเก็บบิลใช่ป่ะพี่ก็ไม่มีความรู้พี่ไม่เคยส่งของเก็บบิลแต่พอมาเปิดบริษัทตัวเองอะต้องรู้หมดอะไรคืออินวอยอะไรคือ ใบวางบิลนั่นนู่นนี่ทีเนี้ยมันต้องรู้ loop หมดทีเนี้ยค่ะจะบอกว่ากลับเข้าประเด็นเนาะว่าเดี๋ยวตอนนี้มันจะมีคือช่วงนี้คนมาเรียนจีเยอะมากแล้วส่วนใหญ่เป็นอดีตเจ้าของกิจการที่อายุ40ขึ้นที่ค้าขายแล้วตอนนี้มันแย่มากๆแล้วมันไม่ค่อยได้แล้วเพราะฉะนั้นเขาจะเริ่มเข้ามาทีเนี้ยมันติดปัญหาเรื่องของอุปสรรคถามว่าความเก่ง skill อะไรเงี้ยค่ะเชื่อว่ามีขายของได้แต่ทีเนี้ยมันต้องลองส่งดูจีอะค่ะบอกตรงไม่อยากจะปฏิเสธทุกคนบอกตรงเพราะทุกคนทักเข้ามาหาเนี่ยทุกคนเอาเงินมาให้เราถูกปะทุกคนอยากเรียนกับเราทุกคนอยากมีความหวังทุกคนอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีมันทำแล้วมันได้เงินมันบริษัทมากบ้างน้อยบ้างแต่มันก็ดีกว่าตกงานหรืออย่างบางคนนะคะขายอ่ะมันไม่ได้แล้วเธอคุณไปลองดูสิตอนเนี้ยในแพลตฟอร์มสีฟ้ามันจะมีกระทู้แนะนำอ่ะกระทู้แนะนำพันทิปอ่ะ มันมีจริงแล้วมีเยอะมากทีเนี้ยทุกคนก็อยากที่จะมาทำงาน มันมีงานอะไรบ้างล่ะที่ได้เงินดีมีขายประกัน เป็นเซลล์ยา เป็นเซลล์ขายรถถูกไหมเซลล์ขายรถก็ต้องดูยี่ห้อด้วยว่าอะไรลูกอย่างลูกศิษย์พี่ขจีอะค่ะ บางคนไปเป็นเซลล์ขายรถจีนเนี้ยบางทีก็ไม่ได้ค่าคอมเยอะอย่างรุ่นพี่เงี้ยไปเป็นเซลล์ขายมาสด้าเงี้ยค่ะนิสสันฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะบอกค่ะว่าถ้าอยากทำนะ ถ้าอยากจะทำงานดีเทลยา อย่ารอให้อายุเยอะ ใช่ เพราะว่าถ้าอายุเยอะอะมันอย่างที่บอกค่ะ ไปแข่งกับเด็กๆอะมันยากเนาะบางทีเราเก่งจริงอะไรจริงอะแต่บริษัทไม่รู้ มันเป็นมุมที่เรามองตัวเองไง เรามองตัวเองว่าเราเก่งเราโอเคใช่ไหมคะ แต่ว่า บริษัทเขาก็มองอีกแบบหนึ่งอะเข้าใจปะบางทีอะมันบางคนทุกคนอะมีมุมมองที่มองตัวเอง แต่อย่าลืมคนนอกที่มองเราเข้ามาด้วย บางทีเรามองเราอาจจะมองแบบเข้าข้างตัวเองอะว่าเฮ้ยฉันทำได้ฉันเคารพนะ หัวหน้าที่เป็นเด็กอะไรเงี้ย แต่บางอย่างบางคนเนี่ยค่ะพอมันไปทำงานกันจริง มันเป็นเรื่องของเคมีด้วยบางทีเอาไม่อยู่ไง อะไรอย่างนี้เนาะจีก็เจอมาหลายเคสแต่ถามว่าคนที่เขาไปทำแล้ว get along อยู่ด้วยกันดีอะมีไหมมี มันก็มีมันไม่ใช่ทุกคู่จะมีปัญหาหรอกไม่ใช่จะเหมารวมไม่ใช่นะคะ